แนวโมนั้นก็ยังก็แสดงแต่งมาได้เป็นเรื่องนั้นบาดว่าพอสมหมาย รักชาตินี้แม่ ตายจนหมดตายจนเสียง เลียอยู่ เลีย แต่จากเขา เนาะ น้อง พ่อเอ้ยพ่อตายจากลูกจากเต้าจากของเขาที่แต่งมาเนี่ย พ่อเอ้ยตายไปแล้วโลดบ่เคยตั้งแต่ตอนพ่อไปคา บ่มีมือสิกลับมา บ่มีมือสิปืนตื่นเลยน้อง มาดว่าไทยยังเอินเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงดอกไว้มา พอสมหมายเอ้ยขันมาพอไปไง ยังสิได้กลับมา เอ้ยขันมาพอไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาทพอละมันไง แนวว่าพอมาตายบ่มี มือเสียเปิ้นตื่นนอ แม่สงบเอ้ยแต่ละแม่ของผู้ใด แม่งบเอ้ยพ่อก็เหงาบ่มีมือว่าสิปืนขึ้นมาได้ดอกตั้งหลัง พ่อมนเท้าเอ้ยพ่อก็เหงามาเกิดไปวังวัง บ่เดี๋ยวหลังขึ้นมา สั่งน้อพ่อสมัยเอ้ย นี่พ่อเอ้ยพ่อขันบ่เอิ้นสังไก่โอ้พ่อเอิ้นดอกสังไก่กันแน่แน่ นี่ยังไปตั้งแต่แม่ ต้องมา กับลูกพ่อ ชื่อท้องสา แม่หวดพ่อเวหาพ่อบนหลายสำเริงนี่ละไว้ให้หำละคำอกเด้งนอน นี่ พ่อ สมัยเอ้ย หาความสุขบ่ มีเลยแต่พอเงาตายแล้ว เนี่ย ตกกลางบ้านโลกกับปันยังมา กลางเดินมา ลู พอเบิ่งตั้งแต่ลูกพอสมหมายเอ้ย พ่อเอ้ยพ่อลูกของเจ้าทั้งหลาย ยกโลกพอขึ้นมาลำมามองแล้วก็จบข้างขวา ย่อมาจบข้างซ้ายบ่ายแล้วพออยากฟัง ในแม่ แม่ทำมา คิดฮอดเจ้าหลาย กับลูกพอคิดเห็นหลายจังใดทำกันสร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้พอ มา รองรับกับส่วนบุญนอบน้ำด้วย ว่ามา เด้อ ว่ามาเด้อ พ่อสมหมายรักชาติเอ้ยพ่อ เอ้ยแม่นวิญญาณของเจ้า นอกทางใดน้อ เร็ว ยามเนี่ยว่าเอ้ยพ่ออยู่หน้าโลกเหลือปากปลายโตเจ้ารอกรับฟัง เนี่ย ว่าเอ้ยพ่อในเมนี่ลูกและเต้าแจกแบ่งกุศลหา ให้พ่อมา รองรับกับสมบุญน้ำด้วย เนี่ยแม่นเจ้าทอละมันไม่ อยู่ทางไหนก็แล้วแต่อีกพ่อเอ้ยแม่นอนโยกให้ลุกขึ้นในบุญถึนดอกจงมา ว่ามา เด้อ พ่อสมหมายเอ้ยเอิ้นซอยกันแน่เด้อ พ่อสมหมายเอ้ยว่ามาเด้อนั่นจะมาทางกรรมทางแดนไหนก็ตามจางนี่พ่อเอ้ย นี่ บ่เห็นหม่องใจจริง ว่ามาเด้อมาบ่เห็นลูกร่างพงเสือกะบ่ตี ว่าเอ้ยพอมาบ่เห็นลูกลางลูกสายน้อยกะบ่ตี ถือว่าในมือนี้เป็นมือแม่นมาใช้ แนวได้ได้แม่ท้องมา อาลูกสาวลูกชายกะแต่งมาดอกลอทา จังบ่ามามาก่อน มาหอดหาดมาร้อนพออย่าได้นั่งจุกเด้อ พอสมหมายเอ้ย ว่ามาเด้อมาหอดตอนว่าหน้ามาหอดป่าป่าแต่อย่าแวะเรียนดอกหนังสือ ว่ามา เด้อ พอสมหมายรักชาติเอ้ยเอิ้นซอยข่อยแน่เปีย ง เอ็น ว่าสมหมายรักชาติเอ้ยในมือนี้กันฟ้าหอดแล้วก็กะจะได้ย่างให้เดินผ่านมาทางไหนนะเด้อ อย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใจว่า อย่าไปมัวเมาเลย น้ำตาเอ็นมันสิขามเด้ออีพ่อ ว่าเอ้ยพอมาฟังเทศฟังธรรมน้ำลูกสาวลูกชายน้ำพวกญาติพี่น้อง แม่ฟังมาเป็นกะเอิญในโตเจ้าดอกวันมาดอกนี้เด้อ ว่ามา ดี พอสมหมายรักชาติโอ้ย ว่าเอ้ยพอขันจะมาหอดน้ำให้เจ้าไตขวามาเด้อพอเด้อ กันจะมาหอดให้อย่าไปสนปายาคา ที่พ่อเอ้ยกันจะมาทางหน้าจะไปสนนอกป่าเขา ป้าสมัยเอ้ยเก้าอี้กระลมแล้วละอีพ่อทับมาอีกจำน้อยจับกันไว้แน่มากะมาแห้งพอที่พ่อสมหมายกะไรพ่อเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ตำมาจนบางหงายหลัง ว่ามาเด้ออีพ่อเอ้ยกันจะมาฮอดน้ำไม่เจ้าไตกว่ามาเด้อพ่อเด้อกันจะมาฮอดให้อย่าไปสนปัญญาค้างกันจะมาทางหน้าอย่าไปสนดอกปากเขา พ่อสมัยเอ้ยกันจะมาฮอดแล้ว อยากกินกีลูกสาวใหญ่ แม่สงบ แล้วกับคุณพ่อ มนทา เจ้าก็จะเรียนไปหาขันมาอยากกินปลา พ่อท้องสาแม่ขวดพ่อเวหาน้อยก็จะเรียนไปแต่ง อยากกินออมอยากกินแกง พ่อบุญหลาย ในสำเริงตลอดยาพี่น้องเสียหายโคตุแนว ว่าเอ้ยพ่อกันจะมาหอดแล้วให้พักผ่อนนอกนอนน้ำให้กินข้าวกินปลาเยี่ยมน้ำเสนอเจ้าให้ลูก เจ้าเจ้าได้ไหว อาหารน้ำทรงมือเจ้าไตเว้นขึ้นไตเว้นดงมันโจดูเขาทาดแล้วยังเจ้าอ้าวสู่สวรรค์เด้อพ่อเด้อแต่ว่าในแม่นี่กันแม่พอมาหอดแล้วก็กินข้าวกินปลาไอ้เยี่ยมน้ำสำราญเด้อละพอกันแม่ดวงวิญญาณของพ่อลา ให้พักผ่อนนอนน้ำเด้อพ่อเด้อกันแม่ดวงวิญญาณของเจ้าโตโกไก่พ้นจากทุกข์ดอกนี้เด้อ ร้อยเดียวนึงกับพ่อปอนน่ะอีพ่อเนาะ แหลกกันแหลกตัวอีพ่อเราว่าร้อยละแปดสิบเด้อ ว่าโอ้ยพ่อเอ้ย เมื่อนี้แม่กันดวงวิญญาณของเจ้าตกตกไก่พ้นจากทุกข์ทุกแน่เด้อท่านแม่วิญญาณของเจ้าถึงสุขไก่สุขจริงยิ่งที่สมดังใจปองให้ได้แต่แม่ นี่โอ้ยโยสวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมเป็นแถวทันนอกทันทีบุญแม่มีบุญพ่อมีกันมากล้นกันเข้านาโยสบาย พอสมหมายเอ้ยศาสติมาไปนาพระจิอันน้องมาโปรดให้แม่โทษเจ้าบ่มีให้กลับมาเป็นผัวแม่ท้องมาอีกเด้อถ้าเจเรากลับมาเจ้าสิเอาบ่ละแม่เอาเล่าบ่ ไม่เอาไม่เอา แสดงว่าเรามีไหมไม่เอา โอ้ยชาติหน้าพุ่นแม่แม่อาจจะมาเกิดอีกน้ำเจ้านั่นแม่เจ้าก็เกิดชาติหน้าอาเที่ยวนะเที่ยวเล่ามาเป็นผัวเจ้าเจ้าสิเอาเล่าบ่ เอา เอา บ่เอาก็สิเอาเอง สาธุเด้ออีแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ ท่านแม่นบุญเล่ามี กลับมาเกิดชาติหน้าคือเก่าให้มาเป็นผัวแม่ท้องมาเรือบุญมาก็แม่
ทองมา
ท้องมา มาเป็นพ่อของลูกเจ้าเด้อเท่า พ่อ หมายแล้วล่ะนะ อีพ่อ เด้อ เมื่อเราไปผู้สิผูกแขนยี่พ่อนะ อันว่าท่านเหมือนกับฟ้ามาเด้อแม่งบเด้อ อันเมื่อแล้วก็กะจีเศร้าอันว่าท่านเหมือนกว่ากะจีถา โอ้ ยโอ้ย น้อ โอ้ย เงียบนอน อ้าวบัดนี้กันผูกแขนแล้วเรียบร้อยอวยพรกันแล้วเรียบร้อยเนื้อไหนดีก็ได้ว่าอวยพรในคุณพ่อ คุณพ่อ อวยพรในคุณพ่อสมหมายกันเรียบร้อยสิแถมใหม่แม่ แม่ท้องมากับลูกลูกเล่าเบิ่งก่อนนะ สาธุเด้อแม่ท้องมาเอ้ยบุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึงบุญมือนี่ไก่ดังปองปอง ปอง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 โอ้ยน้องแม่ดังปองปองปากกระเดืองในเมืองไทยเด้อแม่เออได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงใจป่าให้พระอาน้ำกุศลโซโรคโนทรงที่แม่เออทรงพระสงฆ์ทุกด้านกันดีได้ดอกดังไม้ แม่ท้องมาเอ้ยจ๋าเนี่ยแม่ ที่แม่เฮากะจ๋าเป็นอยู่บางนี้กันเป็นแท้ แม่ท้องมาเอ้ยขันเป็นแม่นอนความจะฝันพ่อเปียพายเด้อแม่เด้อ โลกหลานแม่ ลูกสาวลูกชายหลานสาวหลานชายลูกเขยลูกสะใภ้ ผู้ใดนั้นนอนหงายอย่าปันพ่อเปียเป่าตื่นมือเจ้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่เงินดอกแน่เลย พวกโยมแม่โยมพ่อพวกฟังเทศแข่งผลมือนี่ก็คือน้ำเดียวกันไอ้มีสันละสันสูกำมังมีดีล้นมีรถยนต์มีล้อเงินขายอ้อยขายปอขายข้าวโพดขายมันขายบักทั่วขายยางผ้าลากะแล่นแต่แล้วแต่ แม่เอ๋ยแม่ขายได้แล้วเงินปีนี้นับเลี้ยวให้ผู้ละสามหาบกาตาเด้อเงินเด้อผู้ละสี่หาบกาตากะนบเอาได้ไหมละสาธุจะแม่นว่าอยากได้เนาะ น้อแม่น้องให้ได้ผู้ละหาบกาตาเด้อแม่เด้อ สาธุ แม่เอ๋ยอยากได้หลายกว่านั้นมีบ่ นี่ อ้าวพี่น้องเอ๋ยคันอยากได้หลายกว่านั้นให้พวกเจ้าขายให้กับขายนะ เอามูละเจ็ดแปดล้านจนกี่ขั้นนับว่าไว้แล้วลูกหลานของโยมแม่โยมพอดก็ได้เจ้าภาพก็ดีแต่แม่แม่ใหญ่นั่งโยผลสมานังได้นั่งดีแท้ก็บ้าโลกมาโผแก่น้ำมูนะ เออเห็นปะได้มองดีสละละสามเท่ากว่านั้นละก็ได้ โอ้ยน้าแม่ผู้ว่าทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายขายเป็ดย่างไก่ย่างจะตังนั่นในลัง เนี่ยขายขนมข้าวต้มผักมีแตงโมที่กระโปงกันเนาะเพราะแต่มันเบิ่งคักเนาะก็อยากอายตัว ตัวดินทั้งอ้อยสิไข่ร้องไข่ถอยหน้าเลือกกาดอกเสียใหญ่เงินไหลเล่นเล่นข้าวตองเจ้าผู้ละแสนสองแสน สามแสน สี่สอง แน่เด้อ เบิ่งเปียงมาจังสีมาสันสาธุจนสุดแขน อ้าวน้อแม่มือนี่แนวใดกะจาแล้วแนวใดงามกะได้ว่าบ่อยากลาพวกพี่น้องแต่เวลานั้นกะจนมาดอกแม่น้ออันต่างคนต่างสิไกลไปนาหากินปลาดอกฟังไม่อาจารย์เอ้ยมือใหม่มาจังคอยพ่อดอกกันนาจังพบกัน มือนี่แม่แม่แม่เอ้ยแม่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 เอ้ยอีแม่เอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย แม่จ้าแม่ แม่ แม่จ้า แม่ มวนบ่แม่ ถ้ามวนกลับมาพลเศร้าเนี่ย ก็มาหาเงินเราบ่ได้มาหาแนวมวน โอ้ยน้อแม่เอา จานไปใส่หนึ่ง เพิ่นไปเลย ไปด้วยกันเลยวะ มาขาดกันเนาะแม่ อ้าวเนาะแม่จังมาในมือนี่ อาทุกคนกะโยนี่ก็มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้ออันตรายภัยทุกจะได้มีดอกมาไกลไอ้แม่สุขเทมันเสมอมันกันเจียเก่าไอ้ยุ่มพ่อยุ่มแม่บ้านหยังก็ละพ่อจ้า บ้านนาตาดของเฮามีแต่สุขล้วน ล้วนกุศลสร้างดอกทรงน้ำกรรมมันใดเป็นกรรมที่ว่าหยาบ บาปอันนี้เป็นบาปที่วันนาไว้ผลพลาปาดป้องเอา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 โอ้ยไปจังไดล่ะอันล่องไปของให้สุขสบายสุขทั้งกายทั้งใจจะไปไหนแล้วลองไต้กันรถยนต์รถไฟจะไปมอเตอร์ไซค์จักรยานและสามล้อขอให้มีรถคนโยก็สนสั่งดอกน้ำสู้ก็สนโยดอกเกินว่าเป็นพยานในเด้อเทวดาพี่น้องบ้านนาตาดแม่นบ่แม่เมื่อนี้ให้บุญมีมากล้นก็สนสั่งดอกลึงเขาแม่เอ๋ยแม่แต่มีงานนาหลังมา